สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube สุขุสุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาแนะนำขายรถขายดาวนะครับผม ผมว่าสิขายดาว เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ของผมนะครับ ของปอรถไถของเจ้าของเองเนี่ยนะครับผม คือผมดาวมาสูงพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิขายได้บ่นะครับ ถ้ามีไผสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม เดี๋ยวสิทิ้มเบอร์โทรไว้ให้นะครับ รถนี้ได้สิบสองเดือนครับ ปีหนึ่งพอดีครับผม ผมออกปีสองห้าหกสี่เดือนกุมภานะครับ ปีนี้สองห้าหกห้าเดือนมีนาครับ ได้สิบสองเดือนกว่าครับ บ่ถึงสิบสามนายสิบสองเดือนครึ่งนี่นะครับผม รถนี้ใช้งานปกติทุกอย่างครับ บ่ได้ก่อไม้ก่อหยังเลยพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับ ได้หนึ่งพันเก้าสิบสี่ชั่วโมงครับ หรือว่าพันเอ็ดนะครับ คือผมอยากเปลี่ยนใจไปซื้อแปดห้าสี่ศูนย์นะครับ เพื่อว่าผมมักเข้าป่าแล้วก็ดันดินนะครับ มันน้ำหนักมันบ่ได้ครับหกสอง มันกำลังมันบ่พอนะครับ แต่ว่าพี่น้องถ้าเอาไปดันดินเบิกให้เบิกหน้านี่ก็สบายเลยครับ ตามที่เห็นเสี่ยเบียร์ถ่ายลงแล้วก็ช่องผมถ่ายลงเฮ็ดงานนี่ปกติทุกอย่างครับ ถ้าพี่น้องสนใจผมก็สิปล่อยนะครับผม ให้พานหกความครับพานหกนี่บ่ได้ใช้งานเลยนะครับ ยังใสคือเก่าครับ แต่ว่าฝุ่นจับจักหน่อยเพราะว่าผมบ่ค่อยได้ใช้งานครับพานหก ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรผมมาได้นะครับ แต่ผมดาวมาสูงเลยพี่น้อง นี่ครับ คือเอาไปพร้อมใช้งานทุกอย่างครับพี่น้องอยากได้กองเปียกหรือว่าอยากได้เวทหลัง ผมเอาให้ได้ก็เบิดเลยครับ ถึงแต่ลมไฟฟ้าผมก็ให้ได้ครับ แต่ว่าที่ที่บ่ให้ก็คือหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์นี่ผมสิเอาไว้ใส่คันใหม่ผมนะครับ ผมว่าสิไปดาวเอาแปดห้าสี่ศูนย์นะครับผม ตัวนี้ผมได้ดาวมาห้าแสนเก้าครับ ห้าแสนเก้าหมื่นบาท แล้วบาดนี้ผมเฮ็ดเป็นงวดรายปีสี่ปีนะครับผม สี่ปีนี่ก็ปีละแสนสามครับ ส่งไปแล้วครับหนึ่งปี เหลืองวดอยู่สามงวดครับ งวดละแสนสามครับ ก็สิเหลืออยู่สามแสนเก้าครับ เหลืออีกสามปีคือเบิดงวดครับ รถนี่บ่ได้มีปัญหาหยังเลยครับพี่น้อง ผมว่าสิขายดาวจักสี่แสนห้าห้าแสนนี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ คือเอาไปลงงานไถปั่นนี่ก็สบายครับ แต่คันนี้นี่ผมเอาไปไถปั่นของผมครับ ผมสิบ่รับงานไถปั่นนะครับ รถใหญ่ผมสิดันอย่างเดียวครับผม คือไปตะบุกเบิกอย่างเดียวครับ หมางป่าหมางโพนหรือว่าดันให้ดันหน้านะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรผมมาได้นะครับ หรือว่า Facebook นี่ครับปอนรถไถ โอ้ YouTube นะครับปอนรถไถ Facebook นี่เป็นปอนน้อยสิทธิปกรณ์ครับผมแอดเฟซผมมาถามสอบถามได้นะครับ ตอบทุกคำถามเลยครับ รถบ่เคยมีปัญหาหยังครับรถ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบสี่ชั่วโมงครับ ใช้งานมาปีเดียวครับ บ่เคยมีปัญหาจุกจิกหยังจักอย่างครับใช้งานดีของเพิ่นอยู่ครับ แต่ผมบ่มักหม้องน้ำหนักบ่ได้นะครับ มัน มันบ่เหมาะกับงานไร่นะพี่น้องงานงานบุกเบิกมันมันบ่เหมาะนะครับ คือผมคิดผิดแต่แรกผมบ่ได้ศึกษาหยังเลยครับ ผมอยากได้ผมก็เลยเอาเลย เอฟ หกสอง ผมยังมาคิดเสียใจทีหลังอยู่ครับ ผมว่าผมอยากได้แปดห้า เพราะว่าผมบ่ได้เบิ่งเรื่องน้ำนงน้ำหนักนะครับ ตอนออกมาใหม่ผมบ่ได้สนใจเลย ผมอยากได้แค่ว่ามันคันใหญ่นะครับ พอเอาไปใส่กันกับ Ford แล้วก็เอาไปใส่กันกับแปดห้าเก้าห้าเขามันคนละเรื่องกันเลยพี่น้อง มันบ่แม่นรถบุกเบิกคือว่านะครับ มันเป็นรถไถนานะครับ แต่ว่าเราไปเบิกไร่เบิกนานี่อู้ยอมรับพี่น้องได้ดีคือกันครับขับสบายครับบ่ต้องเหยียบคลัตช์เกียร์ เกียร์ก็เป็นเกียร์กระปุกเข้าง่ายนะครับผม ผมก็สิขายดาวให้พี่น้องย่านสี่แสนห้าถึงห้าแสนเนี่ยครับเว้ากันได้ตกลงกันได้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าพี่น้องไปซื้อใหม่มันก็สิตกอยู่ล้านเอ็ดล้านสองนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราไปดาวคันใหม่สิตัวนี้พี่น้องซื้อไปสี่แสนห้าส่งงวดไปอีกสามแสนกว่าก็ซ้ำพี่น้องได้รถคันนี้ไปแปดแสนกว่าบาทครับ ผมให้เลยครับพันหกครับ พันสามครับ ของตาสร้างนะครับ ใบยี่สิบสี่ทั้งหลังนี่บ่มีหม่องรั่วหม่องซึมครับรถคันนี้เดิมๆผมเป็นคนรักษารถดีอยู่ครับ ก่อนสิออกงานผมเป่ากรองทุกเช้าครับ แล้วก็ล้างทุกเช้าเลยครับ เช็ดครับเช็ดทุกเช้านำครับ น้ำมันนี่เบิดมื้อละแปดร้อยครับเฮ็ดงานเบิดมื้อนี่เงินสี่พัน สามสี่พันน้ำมันเบิดมื้อละห้าหกร้อย ถ้าเฮ็ดงานในมื้อละห้าพันหรือหกพันนี่สิเบิดประมาณพันหนึ่งครับน้ำมัน แต่บ่เกินนี่พี่น้อง นี่ครับผมเพิ่งเติมไปถังหนึ่งเมื่อกี้นี่เมื่อวานเฮ็ดงานมาผมเติมไปถังหนึ่งแล้วนะครับนี่ รถนี่เดิมๆหมดซุอย่างครับบ่ได้เฮ็ดหยังครับ แต่ว่าสิมีแต่เสริมกองเปียกนะครับออกไป ถ้าพี่น้องอยากได้กองเปียกแล้วก็เวทหลังผมซื้อมาใส่ ข้างละสองก้อนนะครับนี่ ถ้าพี่น้องอยากได้ผมก็เอาให้ครับ ถ้าพี่น้อง บ่อยากได้ผมก็สิถอดออกนะครับ ผมก็สิเอาไว้ขายต่อนะครับ แต่ว่าส่วนค้ำไทเทแล้วก็ก็ป้ายทะเบียนนี่ผมสิขอไว้นะครับ ผมบ่ให้นะครับ พวกหัวเกียร์นำนะครับ ผมบ่ให้ ส่วนท่อกับกองเปียกนี่เอาไปเลยครับ พี่น้องคันอยากได้ ต่อมานี่ก็เบิดหลายพันอยู่นะครับท่อก็สามพัน กองเปียกตัวนี้ก็ห้าหกพันหมดแล้วครับ พี่น้อง รถมีนี่ครับมีการ์ดผมเฮ็ดใส่ให้ครับ กันเกียร์ทอกนะครับบ่ให้ไหม้มันดีดเขานะครับ บ่มีปัญหาหยังครับรับประกันพี่น้องบ่มีหม่องรั่วหม่องซึมครับ เพราะว่ารถยังใหม่ๆอยู่ครับประกันกับพันเบิดครับ ประกัน สองพัน ชั่วโมงสองปีนะครับ รถเฮาก็ได้ปีเดียวพี่น้องเฮาก็ได้พันชั่วโมง ครับถ้าจะได้หาพี่น้องสนใจจะได้ก็ทักเฟซผมมาได้นะครับปอนน้อยสิทธิปกรณ์หรือว่าเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด แปด ปอนรถไถรับสายครับ ครับเดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์โทรไปใน ปก YouTube นะครับผม ครับสวัสดีครับ